ก็วันนี้จะมาทำงานเฮลิคอปเตอร์ ไซส์ใหญ่นะครับผมตัวนี้นะครับ Apache ขนาด700นะครับผม อันนี้ก็คือลำนี้จะเป็นกลไกที่ หมุนทวนนะครับจะไม่ใช่กลไกหมุนตามนะครับกลไกหมุนทวนก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับมันหมุนทวนเข็มนาฬิกาแล้วก็ที่หางนะครับมันจะอยู่ ฝั่งขวาถ้าเรามองจากข้างหน้าลำนะครับผมส่วนอันเนี้ยเป็นการยกตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นกลไกหมุนตามทั่วไปนะครับผมก็คือมันหมุนตามเข็มนาฬิกาหางจะอยู่ทางซ้ายเห็นไหมครับหางจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ซึ่งกลไกหมุนทวนก็จะต้อง setting ตัว กลไกของมันให้ถูกต้องด้วยนะครับไม่งั้นมันจะบินไม่ได้นะ นี่นะครับ ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนราศีทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆใน Channel ในสมาชิกกลุ่มทุกคนนะครับผมพล N3F DIY ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำงานตัวไซส์700นะครับตัวนี้เป็น Apache นะครับก็จะ เปลี่ยนกล่อง H1 ออกไปเป็นตัว Flight Control ตัวอื่นนะครับเป็นกล่องตัวอื่นนะครับผมอันนี้ก็ body ก็นี่ครับทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเปลี่ยนนี่นะครับชุด H1 ออกไปนะครับผม โอเคครับ สำหรับตัวนี้นะครับกลไกเป็นหมุนทวนนะครับผม ไม่ใช่หมุนตามนะครับตัวนี้เป็นกลไกหมุนทวน ชุด H เป็น4เบสนะครับ โอเคก็อันนี้รื้อออกมาแล้วเดี๋ยว เปลี่ยนกล่องแล้วก็ test set นะครับ ประกอบแล้วค่อยไปทดสอบบินกันนะครับผมนี่นะครับ หาลุยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ balance blade นะครับผม ก็ทำให้ blade ทุกชุดมันมีน้ำหนักที่ใกล้เคียงกันที่สุดนะครับ ครับตอนนี้ก็ กำลังถอดตัว แบตเตอรี่ของวิทยุมาชาร์จนะครับตัวนี้เป็น 16SZ นะครับผม Futaba ก็แบตที่พี่เจ้าของใช้เป็นแบต LiFe นะครับก็เน็ตกำลังตั้งชาร์จอยู่นะครับผม ต้องชาร์จให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าแบตประเภทนี้ไม่ได้รับแรงดันสูงนะครับ เดี๋ยวแบตเตอรี่มันจะพังเอาถ้าเข้าใจผิดว่าไปตั้งเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ โอเคครับผมลุยครับเดี๋ยวเต็มแล้วก็ เอาไปทดสอบใช้งาน ครับผมตอนนี้ก็ นี่นะครับติดตั้งกล่อง V-bar นะครับตัวนี้เป็น V-bar NEO นะครับผมโปรแกรมใช้ตัว 5.3 เซตไม่ได้นะครับใช้ VStabi 5.3 เซตไม่ได้นะครับก็ต้องใช้โปรแกรมอีกตัวหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ตอนนี้นะครับอยู่ในขั้นตอนที่จะต้อง ปรับกลไกนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวหมุนทวนนะครับไม่ใช่หมุนตามเข็มนะครับตัวนี้ ระบบ Head เป็นหมุนทวนเข็มนะครับก็จะต้อง ปรับนะครับผม เพราะว่าเวลาเรายก pitch ขึ้นลงนะครับผม ทิศทางในการขึ้นลงของมันไม่เหมือนกัน ตอนแรกมันเป็นกล่อง H1 นะครับ ก็เดี๋ยวปรับแก้นะครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ setting ตัวลำเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ pitch ทุกอย่างนะครับผมทำงานถูกต้องทุกทิศทางแล้วก็ เซตให้เหมาะกับการหมุนแบบทวนเข็มนะครับผม คราวนี้จะเป็นฟอร์มต่างๆที่ ใช้นะครับ คือกล่อง V-bar NEO จะสามารถเซตฟอร์มได้ นะครับผม ก็อันนี้นะครับผมใช้สวิตช์ตัวนี้เป็นตัวกำหนดฟอร์มนะครับ พารามิเตอร์ต่างๆที่ตัวกล่องก็จะวิ่งตามฟอร์มที่เราเซตผมสมมุติผมดีดมาที่ อันนี้เป็นฟอร์ม ผมเรียกว่าฟอร์ม 1 แล้วกันนะครับ ฟอร์ม 1 พอผมดีดมาที่ฟอร์ม 2 พารามิเตอร์เขาก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับ ฟอร์ม 2 ก็จะเป็น เพิ่ม gain นะครับผม gain tail กับ gain main นะครับผม ส่วนดีดมาที่ฟอร์ม 3 นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม agility ของตัวลำทั้งหมดเลยนะครับผม อันนี้ก็อยากให้เริ่มจากการที่เล่นรูปแบบฟอร์ม 1 ก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยๆ ปรับเอาตามความ ชอบของพี่เจ้าของลำของนักบินนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้เราก็ถึงสนามเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ลมแรงนะครับ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผม อันนี้ก็เซตมาเรียบร้อยนะครับ แต่ก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องมาเซตเพิ่มเติมนะครับ ถ้ามีความต้องการที่จะต้องเซตเพิ่มเติมที่สนามนะครับ ก็โน้ตบุ๊กเอาโปรแกรมการ์ดมาเรียบร้อยนะครับสำหรับลำนี้นะครับเป็น Size700 Apache นะครับผม แบตเตอรี่ 12 เซลล์นะครับ แล้วก็วิทยุที่ใช้เป็น 16SZ นะครับ ของ Futaba นะครับผม นี่นะครับ แบตเตอรี่ใช้ 6 เซลล์นะครับ อนุกรม 2 ก้อนนะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับลำนี้พิเศษคือเป็นกลไกหมุนทวนนะครับ หมุนทวนเข็มนะครับผม แล้วก็ head หลักเป็น four blade แล้วก็หางก็เป็น four blade ด้วยนะครับ นะครับผม ก็โอเคครับ จุดที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็แก้ไขให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผม จุดที่ต้องทำเพิ่มเติมไปตรงจุดที่ตัวลำนะครับ ที่เฟรมแล้วก็กลไกนะครับ ก็ทำให้เรียบร้อยแล้วที่เหลือไป test บินกันครับ สำหรับกล่องนะครับ ตัวนี้เป็น V-bar NEO นะครับผม โอเคลุยกันครับ ไป ครับผมนี่นะครับ ก็เตรียมพร้อมบินนะครับ จุดสีจุดติดขัดทุกอย่างผมแก้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้มันจะสีนะครับผมก็ทำการ นะครับ ปาดออกนะครับ ผมเอาสว่านเล็กปาดออกไปนะครับนี่จะไม่มีการสีไม่ดังแล้วนะครับ ตอนแรกมันจะดังกืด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 นะครับผม ซึ่งไม่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับตัวเนี้ยอันนี้ก็คือ base test นะครับพี่เจ้าของลำเขาจะมี base scale นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะสั่ง base scale แต่อันนี้คือพี่ก็ให้ test ด้วย base นี้ไปก่อน ซึ่ง base เนี้ยมันเป็น four base ชุด base อ่ะมันจะไม่เท่ากันนะครับ ก็คือชุดเนี้ยน้ำหนักอีกน้ำหนักหนึ่งชุดเนี้ยก็อีกน้ำหนักหนึ่งนะครับผมแล้วก็ต้องทำการ balance ค่อนข้างเยอะนะครับผมเนี่ย ผม balance เทปไปหนาหนักนะครับ เพราะว่าชุดเนี้ยมันหนักไม่เท่ากันนะฮะแต่ชุดเนี้ยโอเคเท่ากัน โอเคครับหลังจากการปรับ paint หางก็ดีขึ้นนะ โอ้ลมแรงมาก <laughs> มีกระโชกกระโชกหน่อยนะครับ แต่ว่าโอเคครับผม ไม่กลัว คอมันใหญ่ไป คอใหญ่นี่มันสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ สวยมากอ่ะ <laughs> โอเคครับ เตรียมลงจอดครับผม โอ้สุดยอดครับ บินสวยมากๆเลยครับ Apache 700ครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ สวยงามมากเลยครับผมโอ้ใหญ่มากหนักมากนะครับผม กลไกหมุนทวนลำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอเบสตัวจริงมานะครับ ก็จะงามกว่านี้อีกนะครับผม ครับผมก็บินเสร็จเรียบร้อยนะครับ อาการบินก็ตามคลิปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วดูนี่นะครับ รอๆเลยนะครับ มีนักบินนะครับผม อันนี้แบบเต็มตัวเลยนะครับ เป็นนักบินแบบเต็มตัว ทั้งสองนาย ชึบ โอ้โห หล่อมากครับผม <laughs> โห บอกเลยว่าหลงรักนะครับ เห็นแล้วก็นะครับ อยากจะหยอดกระปุกเก็บสะสมซื้อเล่นบ้างจังเลยนะครับผม เสียงสะใจขนาดสะใจเวลาบินแบบ โอ้โห สวยมากๆเลยครับ สมจริงมากเลย โอเคครับผม นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ งดงามจริงๆ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ